สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่
สวัสดีค่ะ ชินเฉิน
ซัน Channel
Channel วันนี้นะครับเราก็จะพาท่านผู้ชมไปดูสถานที่สำคัญที่บุรีรัมย์นะครับ สถานที่แรกก็จะเป็นอนุสาวรีย์รัชกาลที่1นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะต้องไปซื้อ
ไปซื้อของไปถวายค่ะ
ของ ไปถวายครับก่อนครับ
ไปถวาย
ไปกันเลย
มาฝั่งนี้
เดี๋ยวเราก็จะไปซื้อของกันเลยนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันตอนซื้อของเสร็จเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ดอกไม้และธูปมาแล้วนะคะ
สำหรับคนธรรมดาที่จะมาไหว้สักการะบูชาปกตินะคะ ให้ใช้แค่ดอกไม้ธูปเทียนชุดละ 20 บาทเท่านั้นนะคะ
แต่ว่าสำหรับคนที่ใครอยากบนนะคะ ก็คือเหมือนแบบอยากได้งาน อยากมีความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าจะขอพรต่างๆ ก็จะต้องซื้อพวก
ด้วย
กล้วยหรือว่าแบบ
ใบตอง
ต่างๆเยอะๆนะคะ ก็อาจจะแพงขึ้นมาหน่อยนะคะ
เดี๋ยวเราไปไหว้ท่านรอหนึ่งกันเลยนะครับ
ไหว้ ไปเลย
ไปเลย
ตอนนี้เราก็มาถึงอนุสาวรีย์ของรัชกาลที่ 1 แล้วนะคะ
เดี๋ยวเราไปไหว้กันเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็จะต้องไปจุดธูปก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จุด ธูปเทียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไฟหายแล้ว
เดี๋ยวเราจะมาไหว้กันเลยนะครับ และตอนนี้นะครับเราก็ ไหว้เสร็จแล้วนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาเดิน
เดิน
วิวนะคะ
วิวท่านแสนสวยนะคะ
ครับเพราะว่าอันนี้ครั้งแรกที่เราเคยมานะครับ เราก็เลยจะมาเดินชมวิวกันเลยนะครับ
ไปกัน ก็จะมีหลอดไฟเยอะแยะเพราะว่า
เพราะว่าเขาน่าจะจัดคริสต์มาส
ตอ นกลางคืนเขาจะเปิดไฟแล้วมันจะสวยงามมากเลยค่ะ
ต้องมาดูกลางคืนอ่ะมันถึงจะสวย
ตอนกลางคืนมันสุดยอดเลย
พอเราเดินมาสักนิดหนึ่งเราก็จะเจอสิ่งที่พ่อผมชอบแล้วนะครับ
สิง
สิงห์นะครับ
แล้วก็จะเจอเหมือนบ่อที่มีรูปปั้นพญานาคอยู่นะคะ
อันนี้มันเป็นเหมือนช้างนะคะ แล้วก็ช้างกับ
เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกันเลยนะครับ
สวยมาก
ตอนนี้นะครับพวกผมก็ไหว้ รัชกาลที่1 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสถานที่สองกันเลยนะครับ นั่นก็คือเขากระโดงนะครับเดี๋ยว
เขากระโด งหรือชื่อเต็มคือภูเขาไฟกระโดงนะคะ
ใช่ครับ เพราะว่ามันเคยเป็นภูเขาที่ดับไปแล้วนะครับ
มันไม่มีไฟ
เดี๋ยวเราไปเจอกันเลยนะครับ ไม่ห่างไกลจากที่นี่มากนะครับ ประมาณ3 กิโลนะครับ ทุกคน
อ๋อ
ไปเลย ตอนนี้นะครับ เราก็มาถึง ป่าในเมือง
ภูเขาไฟกระโดง
ใช่นะครับ เมื่อกี้นะครับ เราอุตส่าห์ลงทุนวาร์ปมาจากไกลเลยนะครับ
จากไกล
เหนื่อยมากเลยนะทุกคน เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับ ที่เราจะขึ้นไปข้างบน เรามี challenge ที่เราจะมาต้องแข่งกันนะครับว่า
คือเราจะนับบันไดนะคะว่าใครจะถูกต้องที่สุด
ใช่นะครับ
เราได้มาอยู่ที่บันไดแล้วค่ะ
เดี๋ยวก่อนที่เราจะขึ้นไปข้างบนนะครับ เราต้องผ่านบันไดประมาณ 50,000 ล้าน เดี๋ยวเราจะมานับกันเลยนะครับว่าใครจะเป็นผู้นับถูกต้องพ่อผมจะมีรางวัลให้ตังค์
ฮะ
200 บาท
20 บาท 20 บาท
ป้าบอกตอนไหน
20 บาท 20 บาท ไปส่งมันขึ้นมาเลย
หนูคิดว่าอันนี้หนูจะนับได้เท่าไหร่คะ
หนูว่าประมาณ100ขึ้นนะคะ
อ่ะ100ขึ้นนะคะ
เดี๋ยวเราจะนับ
อ่ะเจ้ค่ะเจ้
หนูคิดว่า200ขึ้น
200ขึ้นนะคะ
เดี๋ยวเราจะ
อ่ะฟู่เฉินครับ
ผมคิดว่าประมาณ100ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะนับจากขั้นแรกตั้งแต่ตรงขั้นนี้เลยนะครับ มา
ห้ามพูดออกมา
เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ
นับในใจนะครับมา
ไปเลย
เด็กเป็นลมค่ะ
เมื่อกี้ผมเพิ่งนับได้ประมาณ30
เท่าไหร่นะ
ประมาณ40เท่าไหร่ยังไม่รู้จำไม่ได้ โทษหน่อย เดี๋ยวเราไปนับกันต่อเลยนะครับ
3 4
เป็นไงบ้างคะคุณพ่อ
5 5 6 5 7 8 9
อย่าเสียงดังไป เดี๋ยวลูกจะหลอก ผู้ชายเนี่ยลูกผู้ชายเนี่ย
Lady first อันนี้เราก็จะใครนับใกล้เคียงกว่านะครับทุกคน ตอนนี้ก็เหนื่อยบางขั้นก็อาจจะลืมนับนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเฉลยกันเฮ้ย แต่เราจะต้องบอกก่อนสิครับว่าเรานับได้เท่าไหร่เดี๋ยว ผมได้
เชิญได้เท่าไหร่ครับ
292ครับ
292
296
297ค่ะ
คุณพ่อค่ะ200อะไร
ไม่ทราบจะได้297
จริงเหรอ
แต่ต้องไปดูอีกที
297
งวดนี้ไม่ใช่งวด
297 2 คน
นี้นะ
ผมยังไม่รู้นะครับ
นวดเจอะ
เดี๋ยวเราต้องไป search ใน Google กันเลยนะครับ
เดี๋ยวไปเฉลย
สัมภาษณ์หน่อยเป็นไงมั่งความรู้สึกเป็นไงมั่งสูงไหมครับ
ลมเข้าคอ
ได้ครับ
ฮะ
ลมเข้าคอ
ลมเข้าคออ่ะผู้เฉิน
ก็ ธรรมดาเนาะพี่มันเก่ง
โม
เห็นไหมครับ ก็ธรรมดาคุณมันเก่ง
แล้วนั่นน่ะ
ท่านผู้ชมต้องไปย้อนดูนะครับท่านผู้ชมจะเห็นแบบผมขึ้นมาคนแรกเลย ท่านผู้ชม
คนถ่ายขึ้นมาไม่ไหวไง
ไม่เหนื่อยค่ะไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อย
เป็นไงบ้างคะ
สบายเนาะ สบายมาก
ไม่เหนื่อย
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 เดี๋ยว
ไม่เหนื่อยแต่ต้องเหนื่อย
เรา
ไปชมบรรยากาศ
จะไปชมบรรยากาศพาท่าน
ทำก่อนเอานี่ก่อน
ไม่เหนื่อยแต่ต้องกินของเพิ่มพลัง
ผู้ชมไปชม ที่เป็นเหมือนแบบเท้าของพระพุทธเจ้านะครับเขาบอกกันว่าน่าจะเป็นเท้าของพระพุทธเจ้ากันนะครับมาตามมา
เราใช้เสื้อกัน
เอา
เลย เป็นจุดแรกนะครับจากที่เราเดินขึ้นมา แล้วขึ้นมาข้างบนนะครับใช่ครับเป็น
คลองเหรอ
น่าจะระฆังครับมันทุบเดี๋ยวพอเราชม เดี๋ยว
มันมีสลัก
ข้างในนี้เสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะมาตีกันนะทุกคนเข้ามาเลย
ชื่ออะไรด้วย
ภาษาบาลี
เป็นรอยพระพุทธบาทนะครับก็จะใหญ่มากเลยนะครับท่านผู้ชม
มันคืออะไร
รอยเหมือนแบบพระพุทธเจ้าเท้าพระพุทธเจ้า
รอยเท้า
รอยเท้าพระพุทธเจ้า
มันใหญ่จัง
ก็จะเห็นเป็นเหมือนแบบรอย เป็นลายนิ้วเป็น
อันเนี้ย
เอ้ยลายเท้า
ลายนิ้วเท้านะครับ ก็เดี๋ยวเราไปโซนต่อไปกันเอ้ย
ตี
เดี๋ยวเราอย่าลืมตีฆ้องกันก่อนสิครับตีกัน
เหมือนที่นวดแป้ง
ก็จุดตีก็จะเป็นแบบตรงวงกลมพวกนี้นะคะถ้าตีตรงนี้มันแปลกๆเราต้องตีตรงนี้
ชอบ
ปังแรง
สามครั้ง
แล้วคนละ
ต้องหาที่
หนึ่งก็พอดี
คนละหนึ่งรอบเลยนะครับ ต่อไปน้องผมก็จะมาตีกันนะครับ
เราก็ดู
ผ่านจากการตีฆ้องเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเมื่อเราเดินมาอีกเราก็จะมาเห็น หินนะครับท่านผู้ชม
หินลอยน้ำนะคะปกติถ้าสมมติมันจะเป็นหินใหญ่นะมันจะจมน้ำนะคะแต่ว่า อันนี้มันลอยน้ำ
บัตซอ
บัดซอลบัดซอล
บัตซอบัตซอ
บัดซอล
แบบภาษาอังกฤษ
บัดซอล
ซอซอ
บัดซอล
ก็หินนี้ก็แบบประมาณ50,000 ล้านตันเลยนะ
คือหินอะไรลูก
ยกไม่ไหว
ไหนไหนไหน
หนักมาก ไม่ไหวนะท่านผู้ชม
ยกไหวไหม
ไม่ไหวแต่หินนี้แบบ
ยกใหม่
เบามากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะ
อุ้ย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 
เอาให้มันแบบลอยน้ำ
ไหนดูก่อน
เฮ้ย
เลย
แต่ผมมีมายากลใช่ไหมครับ
นะ
มายากลสุดพิเศษ
มายากลนะครับ
มายาคนเล่น
เราจะต้องใช้พลังเลยค่ะ
โอ๊ย
นี่มายากลของผม
หินลอยน้ำ
วัว
ว้าว
ว้าว
ถ่ายรูปไหมมันก็ลอยจากขึ้นหลัง
เท่มากท่านผู้ชม
มันทำไมมันถึงลอยน้ำได้ลูก
เพราะว่ามันเหมือนมันจะมีรูให้บัตรซอออกมา
อยากได้ ใช่เอา
ประมาณนิดหนึ่งนะครับเราก็จะมาเจอต้นโยนีปีศาจเป็นต้นไม้ในตำนานโปเกมอนพันล้านปีโปเกมอนปีศาจนะครับ
เนอะ
เป็นต้นไม้ในตำนานเลยท่านผู้ชมหายากมาก
ของโปเกมอน
มีแค่ที่เดียวของจักรวาลเลยนะครับท่านผู้ชมลองดูลักษณะต้นไม้นะครับ เหมือนน่าจะศักดิ์สิทธิ์นะครับ
จับได้ไหมคะ
นี่นะโยนีปีศาจความหมาย ผี
หรือว่า
ไหนดูดิ
หรือ เขมรกนุยขโมย
ฮะ
กนุยขโมย
ฮะ
กนุยขโมย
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 อีกรอบหนึ่ง
กนุยขโมย มันไม่ใช่ภาษาเขมรค่ะมันภาษาฝรั่ง
กนุยขโมย
เจ๊
กระนวยขโมย
กนุยขโมย
ไม่ใช่ กนุยขโมยกนุยขโมย
กนุยขโมย
อ่านตรงนี้หน่อยอะว่า
ขโมย
จริงหรือเปล่าว่ามันจริงหรือเปล่าคะอ่านสิ
ท่านผู้ชม
โยนี
อ่านสิลูก
โยนีปีศาจกนุยขโมย
ไหน อ่านคำนี้
กนุยขโมย เนี่ยกนุยขโมย
กำลังศึกษา
นะครับ เดี๋ยวเรา ต้นนี้ก็
ผลของต้นไม้ประเภทนี้
อ่ะ ฉันอ่านเร็วอ่านให้ฟังรอบหนึ่งเลย
มีสรรพคุณเป็นการรักษาโรคภูมิแพ้ด้วย
เออ อ่าน
ว้าว
อ่าน
ท่านผู้ชมลองดูต้นข้างบนมันไม่มีผลเลยนะครับท่านผู้ชม
มันยังไม่ถึงฤดูมันหรือเปล่าคะ
ใช่อะครับท่านผู้ชมก่อนอื่นนะครับที่เราจะไปบูชา ไปไหว้นะครับพระสุธนะบพิตรนะครับเราก็จะต้องไปซื้อของมาไหว้ก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ว่าเราจะซื้ออะไร
นะคะเราก็ได้ธูปเทียนมาไหว้แล้วนะคะ
เดี๋ยวเราไปเริ่มไหว้กันเลยนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับเราก็จะมาจุดเทียนกันเลยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนไหว้เลยนะครับ ผู้ชมตอนนี้ผมก็ไปไหว้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยว เราก็จะมาชมวิวนอก
จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
จังหวัดบุรีรัมย์ ก็ท่านผู้ชมจะเห็นคลองไหมครับ คลองตรงนั้นนะครับน่าจะสร้างอะไรอ่ะ
สถานที่ท่องเที่ยวใหม่
น่าจะสถานที่ท่องเที่ยวใหม่นะครับถ้าเขาแบบเปิดสถานที่ท่องเที่ยวใหม่
นู่นสนามอะไร
สนามไอโมบายขนาดไอโมบายยังเห็นเลยนะครับช้างอารีนานะครับท่านผู้ชม
ค่ะก็คือทางลงปล่องภูเขาไฟค่ะแต่ว่าด้วยความที่เราแบบเหนื่อยมาแล้วไงเราไม่อยากลงแบบทางนี้นะคะเราก็มี
ใช่นะครับเราเท่
ทางลัดของเราค่ะ
ใช่ครับเดี๋ยวคนแรกที่จะไปก็ต้องเป็นพี่คนโตก่อน
สีไรเดอร์ สีไรเดอร์นะคะไม่ใช่สไลเดอร์
แล้วผมพี่คนกลาง
ไม่ได้ไม่เอาไม่ไปก่อน
ถ้าน้ องเล็กไปก่อนไม่
ผู้ชายไปก่อนเลย
เฮ้ย
ผู้ชาย
ลึกมากเฮ้ยแป๊บนึง
แล้วหนูอ่านได้ก่อนเล่นเวลาที่ร่องไอ้ตรงนี้มันเปียกนะคะมันจะไหลเร็ว
เฉิน
อย่าเพิ่งไป
มาก
หน้าคว่ำ
ลาบะไฟดูน็อก
โอเค
เดี๋ยวไปถ่ายข้างล่างจะสวย
สัมภาษณ์ก่อน
รู้สึกเสียวมากเลยท่านผู้ชม แต่
ความจริงต้องลงไปฉันตูดขาดแน่
ผมแทบ ผมไม่มีทางเสียวนะครับ
ฉันได้
เดี๋ยวผมจะให้แม่ผมไปถ่ายข้างล่างนะครับจะได้เห็นแบบชัดๆ
ฉันเนี่ย
เป็นไงคะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เหมือนล่องแก่นเลย
เสียวคนล่องแก่นอีกนะลึกมากพร้อมไหมคะ
ไม่
ไม่ พร้อมไหมคะเอาใหม่ ดูหน้าหน่อย สาวพร้อมไหม
ไม่เลย หนูกลัวแบบอยู่ดีๆกล่องกระดาษปลิววุบกางเกงขาด จบเลย
กางเกงขาดต้องคนนี้เพราะว่า
ไม่ใส่กางเกงใน
ไม่ได้ใส่ตูด จริงเหรอให้ดูหน่อย
ไปกันเลย
พร้อมหรือยัง มา <laughs> เร็วเร็วตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
มันไม่ลื่นไหลเลยท่านผู้ชม มาต้องแบบ สไลเดอร์นี้ไม่ประสบผลสำเร็จ
เฮ้ยเจ้ตัวหนักไง
เย้
ไปอีก เฮ้ยทำไมน้องซันมาแรงจังเลย เสียวไหม เป็นสไลเดอร์ที่ใช้แรงเยอะที่สุด เฮ้ยกระดาษอยู่นี่ แม่งลูกสไลเดอร์สนุกไหม
สไลเดอร์ที่เหนื่อยที่สุดในโลก เล่นอีกนะ
มันไม่เสียวละสิ
เดินลงมาแล้วเดิน
ไปไหน
เดินมา
นี้ทำไมเดินตรงนี้มันขึ้นไม่ไหวต้องเดินตรงนี้
ไม่ยอมกลับนะคะ
งั้นเดี๋ยวไปเดินเล่น
มา
เซิน มาครับ
มาคือถ่าย
งั้นหนูเอาตรงนี้นะ
จากตรงนี้ลงมา
เอาจนได้
It's the motherfucking
ได้
Snoop Dogg. ขายาวเนี่ย
มา
มาตาป่ามันมีแดดตรง เกาะทำตรงนั้น
ดึงดึงเหมือนหนอนเลยกระดึบกระดึบ
ดึงดึงมาดึง
หนอนกระดึบกระดึบ
รู้สึกมันจะไหลแล้วมันก็ไปไหน
มันมีความถลายนิดนึง
สไลเดอร์ที่เหนื่อยมาก
ที่สุดค่ะ ไม่อยากจะโม้แล้วท่านผู้ชมเดินทางไกลพวกนี้กระจอก
ทุ่ม ทุ่ม
เดินทางไกลแค่นี้กระจอกเนาะ
โอ้ เจ็บเจ้าตู่จะล้มอ่ะทุกคน
อุ้ย ขวดน้ำเกือบบุบเลยท่านผู้ชม
โอ้
ขี้อยากใน
เลย
เรื่องเกิน20 บาท
เกาตู่จะล้มอ่ะ
ไปแค่20 บาทนั่นเล่นเกินนั่นน่ะ
ไม่ได้เจ็บจริง
เมื่อกี้ฉันบอกว่าอะไรนะ
อะไรนะอะไรกระโปรงนะ
ขูดเลยอะเมื่อกี้ นั่งชึ่ง
เมื่อกี้ฉันบอกว่าถ้าอยากกระโปรงแล้วฉันก็ล้มละ
บ๊ายบายนะทุกคน